คำถามมีอยู่ว่าเมื่อเราจุดไฟจะเกิดอะไรขึ้นกับฟองอากาศในชามแก้วที่เราผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์กับน้ำสบู่ ฟองอากาศลุกติดเป็นประกายไฟขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้นะ ปกติแล้ว ภายในฟองอากาศที่เกิดจากน้ำเปล่าผสมสบู่เหลวจะมีก๊าซออกซิเจนซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการเผาไหม้อยู่ แต่เนื่องจากในน้ำเปล่ามีปริมาณก๊าซออกซิเจนที่เข้มข้นน้อยกว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์และในน้ำเปล่ามีความชื้นมากกว่าจึงไม่เป็นภาวะที่เหมาะสมต่อการเผาไหม้ฟองจากน้ำเปล่าจึงไม่ลุกไหม้ไฟ แต่เมื่อเราผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไปกับสบู่เหลวแล้วเป่าให้เกิดฟองไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะคายก๊าซออกซิเจนจำนวนมากออกมาทำให้ฟองที่เกิดขึ้นมีออกซิเจนที่เข้มข้นบรรจุอยู่ภายในและไม่มีความชื้นมากเท่าฟองอากาศจากน้ำเปล่า ฟองจากไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จึงอยู่ในสภาวะที่เหมาะต่อการเผาไหม้ เมื่อเราจุดไฟที่ฟองจึงเกิดประกายไฟลุกวาบขึ้นได้นั่นเอง
และนี่ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่มีความเข้มข้นนะครับเมื่อเราผสมกับน้ำสบู่และเป่าอากาศเข้าไปในลักษณะนี้ แบบนี้นะครับ ว้าว แบบนี้นั่นเอง